คุณเคยเห็นเด็กเจ็ดขวบยืนอยู่ในศาลคนเดียวไหม ไม่มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือไม่มีใครคอยปกป้อง แต่เขากลับมีความกล้าที่ทำให้คนทั้งห้องศาลตะลึงและน้ำตาไหล คำพูดของเขาสามารถเปลี่ยนความยุติธรรมได้ในพริบตา คุณอยากรู้ไหมว่าเด็กตัวน้อยคนนี้ทำอะไร อย่ากระพริบตาเพราะทุกคำพูดจะทำให้คุณสะเทือนใจ เช้าวันนั้น ศาลเงียบกว่าทุกวัน แสงไฟสีขาวสะท้อนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ กลิ่นเอกสารเก่าและอากาศอับลอยคลุ้ง เสียงรองเท้าหนังของผู้พิพากษาดังก้อง หัวใจทุกคนเต้นช้าลงโดยไม่รู้ตัว เด็กชายวัยเจ็ดขวบยืนอยู่ลำพัง เสื้อเชิ้ตสีซีดตัวใหญ่เกินตัว มือเล็กกำแน่น ปลายนิ้วสั่นอย่างพยายามกลั้น เก้าอี้พยานสูงเกินไป เขาต้องเขย่งขึ้นนั่ง สายตาหลายสิบคู่จับจ้อง บางสายตาสงสัย บางสายตาเวทนา พ่อของเขานั่งอยู่หลังรั้วเหล็ก ใบหน้าซีด ดวงตาแดงก่ำ เด็กชายไม่กล้ามอง แต่ได้ยินเสียงหายใจหนักของพ่อชัดเจน ผู้พิพากษาถามด้วยน้ำเสียงเรียบ ว่าใครพาเขามาที่นี่ เด็กชายกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก เขาตอบเบา แต่ชัด เขาบอกว่ามาเอง เพราะไม่มีใครพา เสียงซุบซิบเริ่มดัง ความไม่สบายใจแผ่ซ่านไปทั่วห้อง เด็กชายเลื่อนสายตามองพื้น เห็นเงาตัวเองสั่นไหว เขาเริ่มเล่า เรื่องเช้าที่พ่อปลุกไปโรงเรียน เรื่องข้าวไข่เจียวที่ไม่นิดหน่อย แต่พ่อบอกว่าอร่อยที่สุด เสียงเขาสั่น แต่ไม่หยุด เขาเล่าถึงคืนที่พ่อไม่กลับบ้าน บ้านทั้งหลังเงียบเกินไป กลิ่นเสื้อพ่อยังอยู่บนหมอน ทำให้เขานอนไม่หลับ ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว ห้องพิจารณาเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกา เด็กชายเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงน้ำตาคลอ เขาพูดถึงวันที่ตำรวจมาพาพ่อไป มือพ่อเย็น แต่ยังลูบหัวเขา เสียงสะอื้นดังจากแถวหลัง ใครบางคนยกมือปิดปาก เด็กชายสูดหายใจลึก เหมือนรวบรวมความกล้า เขาพูดว่า พ่อไม่เคยตี พ่อไม่เคยด่า พ่อสอนให้ขอโทษ แม้ในวันที่ไม่ได้ผิด น้ำตาผู้พิพากษาคลอ แต่ยังไม่พูดอะไร เด็กชายก้มหน้าอีกครั้ง เสียงเล็กลง เขาบอกว่า คืนนั้นเขาเห็นทุกอย่าง เห็นคนที่ไม่ใช่พ่อ เห็นเงาที่วิ่งหนี มือเล็กชี้ไปทางประตูศาล เสียงทั้งห้องหยุดนิ่ง เด็กชายเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แล้วพูดประโยคเดียว ประโยคที่ทำให้พ่อทรุดลง และทำให้คนทั้งศาลลืมหายใจ เขาบอกว่า คนที่ทำจริง นั่งอยู่ในห้องนี้เสียงอากาศเหมือนหยุดนิ่ง ทุกสายตาหันตามนิ้วเล็กนั้น ช้า หนัก อึดอัด ผู้ชายคนหนึ่งขยับตัว เก้าอี้ส่งเสียงเอี๊ยดดังเกินไป เหงื่อผุดบนหน้าผากเขา แม้ห้องจะเย็นจัด เด็กชายมองไม่กระพริบ ดวงตาแดง แต่แน่วแน่ ผู้พิพากษาเอนตัวไปข้างหน้า น้ำเสียงต่ำลง ถามว่า เด็กเห็นอะไร เด็กชายหลับตา เหมือนย้อนกลับไปในคืนนั้น เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี กลิ่นดินเปียก กลิ่นควัน เขาเล่าว่า เขาซ่อนอยู่หลังประตู เห็นมือที่ถือของแข็ง ไม่ใช่มือพ่อ เห็นรอยสักรูปงูเลื้อยขึ้นจากข้อมือ ผู้ชายคนนั้นสะดุ้ง มือรีบซุกในกระเป๋าเสื้อ เสียงหายใจของเขาดังผิดปกติ เด็กชายลืมตา มองตรงไปยังที่นั่งนั้น เขาบอกว่า คืนนั้นพ่อกลับมาช้า พ่อเข้ามาหลังทุกอย่างจบ พ่ออุ้มเขาที่ตัวสั่น แล้วบอกให้ปิดตา เสียงสะอื้นดังทั่วห้อง ไม่มีใครกล้าขยับ เด็กชายพูดต่อ ช้าลง ชัดขึ้น เขาบอกว่า เขาไม่เข้าใจคำว่าคดี แต่เข้าใจคำว่า พ่อปกป้อง ผู้พิพากษาหยุดจด มือสั่นเล็กน้อย พ่อที่อยู่หลังรั้วเหล็ก ร้องให้เสียงดังเป็นครั้งแรก เด็กชายเช็ดน้ำตา ด้วยแขนเสื้อเก่า แล้วพูดออกมาอีกประโยค เบา แต่เหมือนฟ้าผ่า เขาบอกว่า ผู้ชายคนนั้น เคยมาที่บ้าน เคยนั่งกินข้าว เคยลูบหัวเขา และเคยบอกให้เขาเงียบ ห้องศาลเริ่มปั่นป่วน เสียงอุทานดังขึ้นพร้อมกัน ผู้พิพากษาตีค้อน เสียงดังสะท้อน เด็กชายยังยืนอยู่ตรงนั้น ตัวเล็ก แต่ไม่ถอย เขาพูดต่อ ว่าคืนนี้ เขาไม่อยากเงียบอีกแล้วความเงียบกลับมาครอบงำอีกครั้ง หนัก อึดอัด เหมือนอากาศกดทับอกทุกคน เด็กชายยืนตัวตรง แม้ขาจะสั่น เขามองไปยังผู้พิพากษา แล้วมองกลับไปยังผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นหลบสายตา ริมฝีปากซีดเผือด เด็กชายพูดต่อ เสียงแผ่ว แต่ชัดเจน เขาบอกว่า คืนนั้น เขาได้ยินคำสัญญา คำสัญญาที่ผู้ใหญ่คิดว่าเด็กจำไม่ได้ เสียงฝนยังดังอยู่ในหัว เสียงประตูปิดแรง เสียงกระซิบใกล้หู เด็กชายขยับมือ กำชายเสื้อแน่น เขาพูดว่า ผู้ชายคนนั้น ให้ของเล่นเขา บอกว่าเป็นความลับ บอกว่าถ้าพูด พ่อจะหายไป หัวใจคนฟังเหมือนถูกบีบ บางคนหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัว ผู้พิพากษาหายใจลึก ใบหน้าตึงเครียด พ่อของเด็กชายร้องเรียกชื่อเขา เสียงแตก เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เด็กชายหันไปมอง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว และความรัก เขาพูดต่อ เสียงสั่น แต่ไม่หยุด เขาบอกว่า เขาเงียบมานาน เงียบเพราะกลัว เงียบเพราะเชื่อ เชื่อว่าถ้าเงียบ พ่อจะปลอดภัย ผู้ชายคนนั้นเริ่มลุกขึ้น เก้าอี้ล้มกระแทกพื้น เจ้าหน้าที่ศาลขยับตัวทันที มือจับอาวุธ เด็กชายสะดุ้ง แต่ยังยืนอยู่ เขาพูดประโยคต่อมา ช้าลง เหมือนเลือกทุกคำ เขาบอกว่า วันนี้ เขาเลือกพูด เพราะถ้าเขายังเงียบ พ่อจะไม่ได้กลับบ้าน เสียงสะอื้นดังระงม ไม่มีใครควบคุมได้อีก เด็กชายเงยหน้าขึ้น มองไปรอบห้อง แล้วพูดด้วยเสียงเล็กที่สุด แต่ดังในใจทุกคน เขาบอกว่า เขาพร้อมเล่าทุกอย่าง ตั้งแต่วินาทีแรก ที่ความจริงเริ่มเจ็บปวด ผู้พิพากษาก้มหน้าจดบันทึก เสียงปากกาขูดกระดาษดังแผ่ว แต่หนักแน่นในความเงียบ เด็กชายหันไปมองพ่อ เห็นน้ำตาที่ไหลริน ใบหน้าพ่อซีด แต่เต็มไปด้วยความรักและภูมิใจ เขาเริ่มเล่า ทุกอย่างที่เขาเห็น ทุกอย่างที่เขารู้ แม้เรื่องเล็กน้อย ก็ไม่ละเว้น เสียงเด็กชายชัดขึ้น มีทั้งความเศร้า ความกล้า และความจริงใจ ผู้ชายคนนั้นหน้าซีด เหงื่อไหลท่วมใบหน้า มือสั่นราวกับจะหยุดหัวใจตัวเอง เด็กชายพูดถึงของเล่น ของที่ผู้ชายคนนั้นใช้ล่อลวงเขา ทุกคนในห้องศาลอึ้ง ไม่กล้าขยับ เขาเล่าวิธีที่พ่อปกป้องเขา วิธีที่พ่อพาเขาหนี และวิธีที่เขาเก็บความลับนั้นมานาน เสียงสะอื้นดังก้อง จากพ่อ จากแม่ จากผู้พิพากษา และจากทุกคนในศาล เด็กชายหันไปยังผู้ชายคนนั้น ดวงตาเต็มไปด้วยความกล้าหาญ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงที่สุด คำพูดนั้นสั่นสะเทือนหัวใจทุกคน เขาบอกว่า พ่อของผมไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ผมเกือบจะเสียพ่อไปเพราะคุณ ความเงียบกลับมาปกคลุม หนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ผู้พิพากษาวางปากกา ลุกขึ้น มองเด็กชาย แล้วก้มหน้าพูดช้าๆ เสียงนั้นอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยพลัง ทุกคนในศาลเริ่มร้องไห้ ทั้งน้ำตาแห่งความสะเทือนใจ และน้ำตาแห่งความยินดี เด็กชายตัวเล็ก แต่หัวใจยิ่งใหญ่ ยืนอยู่ตรงนั้น เป็นผู้พิพากษาความจริง ด้วยเพียงคำพูดและความรักต่อพ่อ พ่อทรุดตัวลงกอดลูก เสียงสะอื้นดังปนความโล่งใจ ในวันที่เด็กเจ็ดขวบ ยืนขึ้นเพียงคนเดียวในศาล โลกทั้งโลกต้องหยุดฟัง และน้ำตาไหลริน คำพูดของเด็กชาย เปลี่ยนทุกอย่าง และทำให้ทุกคนในศาลจำวันนั้นไปตลอดชีวิต ถ้าคุณต้องการ ฉันสามารถสร้างตอนจบสุดซึ้งแบบเต็มบท ที่แสดงผลลัพธ์ของคดีและความยุติธรรมหลังคำพูดของเด็กได้ คุณอยากให้ฉันทำไหม เสียงสะอื้นค่อยๆเงียบลง เด็กชายยังยืนอยู่ข้างพ่อ มือเล็กถูกกอดแน่นโดยมือใหญ่ของพ่อ ผู้พิพากษาลุกขึ้น ห้องศาลเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องเขา ท่านพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความเห็นใจ ศาลรับฟังคำให้การของเด็กชายอย่างครบถ้วน และเห็นถึงความรักและความจริงใจของครอบครัวนี้ คดีนี้ขอปิดลงด้วยความยุติธรรม และให้พ่อกลับบ้านโดยไม่มีข้อกล่าวหา เสียงถอนหายใจแห่งโล่งใจดังทั่วห้อง พ่อซบหัวลูกชาย น้ำตาไหลริน ทั้งน้ำตาแห่งความรัก และความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง เด็กชายมองไปรอบห้อง เห็นรอยยิ้มของคนรอบข้าง หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น เขาเดินออกจากศาล ถือมือพ่อแน่น ก้าวแรกของความหวังใหม่เริ่มต้นขึ้น ผู้คนในศาลปรบมือ บางคนร้องไห้ แต่เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจ เด็กชายตัวเล็ก แต่หัวใจยิ่งใหญ่ สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความรักความกล้าและความจริงใจ สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ และในวันนั้น เด็กเจ็ดขวบคนหนึ่ง กลายเป็นฮีโร่ตัวน้อย ที่ทำให้ครอบครัวกลับมารวมกัน และทำให้ทุกคนเชื่อในความยุติธรรมอีกครั้ง